ทักทายกันทุกท่านครับวันนี้จากช่องน้าหนุ่ยคุ้ยครัวครับในวันนี้พามาเก็บผักกาด นะครับผมเป็นผักกาด เขียวปลีนะครับผมตัวนี้ครับผม นี่ครับเก็บ ตัดเลยครับผมตัดเหลือตอไว้นะครับผมก็ให้มันแตกอันใหม่มา เนี่ยครับเก็บไปทำกับข้าวกับปลากันนะครับผมผักสดๆกันครับผมผักเขียวๆปลูกกันนะครับผมมีที่มีทางเล็กๆน้อยๆปลูกกันไว้นะครับผมของมันได้กินนะครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับใบงามๆสดๆนะครับผม พอได้ เป็นช่อแล้วเราก็เก็บกันเลยนะครับผม นะครับ ปลูกไว้ก็กินกันนะครับผมปลูกไว้กินกันนะครับผมเนี่ยครับใบงามๆใบสวยๆครับผม ตัดเหลือโคนไว้นะครับผม ปลูกไว้ก็ใส่ปุ๋ย เป็น EM เป็นจุลินทรีย์บำรุงกันไปนะครับผมใบงามๆเลยนะครับผม ตัดกันมากินกันก่อนครับ เนี่ยครับ กระจาดหนึ่งสบายๆเลยนะครับปลูกไว้ เนี่ยครับบำรุงตามสภาพของเขานะครับผมนะครับ ต้นงามๆเนี่ยครับ ผักสดๆต้นงามๆปลูกไว้กินกันนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับ ได้กินได้ใช้กัน เก็บให้หมดครับปลูกไว้ตรงไหนก็เก็บให้หมดมาทำกับข้าวกัน กินสดเป็นผักสดใส่สุกี้ ใส่ออมแกงต่างๆครับผมสบายไปหนึ่งมื้อนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ